สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วครับอ้วนราชบุรี คนราชบุรีไม่มีเหรียญนี้ได้ไง สะสมพระต้องมีเหรียญนี้ครับ เหรียญแรกของประเทศไทย หลวงพ่อจิตวัดสัตนาถ พศสองพันห้าร้อย แปดสิบห้า นี่ครับ เป็นเหรียญแรกนะครับ ที่สร้างจากประเทศไทยเลยนะครับ เป็นเหรียญที่หายากจากจังหวัดราชบุรี คนราชบุรีหวงแหนมากครับ ถ้าคนสะสมพระต้องมีเหรียญนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าสะสมพระ ไม่จริง ดูขอบบางข้างนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ การเวลานะครับ มันก็จะระเบิดไป เบิดข้างๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนเลี่ยมคือ จับดูกัน แต่ไม่เลี่ยมนี่เลยกันมาเลี่ยมเงินนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยระเบิด นี่ครับ ดูง่ายครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเต่า เหรียญเต่า ข้างๆจะเป็นรูปเต่าครับ มีขา มีตีน มีหัว หลวงพ่อจิตวัดสัต สัตนาถ เหรียญรุ่นแรกของ ราชบุรี หรือเหรียญแรกของประเทศไทย ที่หาข้อมูลกันมาแล้วว่าไม่มีเหรียญไหนที่สร้างก่อน วัดสัตนาถ ติชมได้นะครับ ครับ ผมก็มีแค่นี้ให้ดู เดี๋ยวมีอะไรให้ดีจะมาให้ดูอีกนะครับ อ้วนราชบุรีครับ สวัสดีครับ